พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ต้อนรับคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชม KJL ไม่เคยมีคนมาเยี่ยมชมเยอะขนาดนี้ก็ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ใจนะคะดีใจมากเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะไกลหน่อยแต่ใกล้ใจ ขอบคุณมาก
ปี 2565 ก็ผู้ว่าประกาศไปแล้วเต็มที่เสร็จแผนว่าเรามีแผนจะทำธุรกิจอย่างไรนะครับต่อไป KJL นะครับเรามี vision และก็มี motto หลักนะครับก็คือ Electrifying the World ขับเคลื่อนไฟฟ้าเพื่ออนาคตจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดเด่นของเราด้วย6เรื่องเรื่องที่1เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 31 โดยทางคุณพ่อแม่ก็ปีนี้ปี 35 แล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจด้านนี้มา 35 ปีมีเครือข่ายมีลูกค้ามีพันธมิตรที่รู้จักกันในเป็นส่วนช่วยที่ทำให้เรามีการขยายและเติบโตอย่างต่อเนื่องเราใช้เครื่องจักรประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักและเครื่องจักรยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมันแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เครื่องจักรที่เราใช้โดย 90% เนี่ยเป็นเครื่องจักรจากญี่ปุ่นที่เราต้องผ่านทุกท่านจะมีหุ่นยนต์เป็นของยี่ห้ออามาดะจากประเทศญี่ปุ่นเราใช้มาตั้งแต่เครื่องแรกครับ20 กว่าปีหลังจากนั้นมาก็ซื้อเครื่องทุกปีครับขยายมาตลอดที่สำคัญคือเราใช้ระบบ automation ให้ทำงานต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงเราก็สามารถควบคุมประสิทธิภาพควบคุมต้นทุนให้ผลประกอบการก็ออกมาได้อย่างดีส่วนที่3นะครับเป็นส่วนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามีแบรนด์สินค้าเป็นของเราเองก็คือแบรนด์ KJL เลย KJL เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักตลาดเป็นอย่างดีในวงการไฟฟ้าทุกคนรู้จักแบรนด์เอาไว้ในตลาดในด้านของตู้ไฟแล้วก็รางเดินสายไฟรู้จักตั้งแต่ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าผู้รับเหมาช่างไฟฟ้าวิศวกรไฟฟ้าดีไซเนอร์เราก็พยายามทำให้เครือข่ายนี้เรากว้างขึ้นไปอีกเรื่องที่4เราได้รับมาตรฐานการผลิตสากลทุกๆตัวก็จะเป็น ISO จากสากลมาตรฐานยุโรปจาก IEC อเมริกาเหนือก็จะเป็น NEMA นะครับแล้วก็ ASTM ที่สำคัญเราได้รับ License Partner Schneider Electric ของประเทศฝรั่งเศสเรื่องที่5นะครับเรามีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามีกำลังการผลิตสูงที่สุดในประเทศไทยแง่ของการผลิตตู้ไฟและก็รางเดินสายไฟทำให้เราสามารถผลิตสินค้าได้รวดเร็วตรงต่อเวลามีสต็อกพร้อมส่งส่วนในแง่สินค้าพวกงาน customize เนี่ยการสั่งผลิต lead time ที่สั้นที่สุดในตลาดสามารถผลิตได้เร็วที่สุดไม่มีเราจะพัฒนาให้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ฉีกหนีจากคู่แข่งไปเรื่อยๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญในวงการไฟฟ้าเพราะว่าสินค้าในวงการไฟฟ้าเรามีอยู่2แบบอันที่1คืองานด่วนอันที่2ก็คือด่วนมากอะไรก็ได้ขอให้ด่วนไว้ก่อนนี่ก็เป็นโอกาสที่ถ้าเครื่องจักรพร้อมกำลังผลิตพร้อมเวลางานเข้ามาจะมีโอกาสตรงนั้น7วันต้องผลิตให้ได้5วันต้องผลิตให้ได้10วันต้องผลิตให้ได้ถ้ามีโอกาสอยู่ตรงนั้นถ้าเราคว้าไว้ได้ก็จะมีออเดอร์ที่เข้ามาต่อเนื่องแล้วเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สามารถทำให้เรามีผลประกอบการที่ดีแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะเรื่องของ margin ต่างๆก็คือการใช้ระบบดิจิทัล Industry 4.0 เข้ามาผสมผสานในกระบวนการผลิตกระบวนการบริหารจัดการทุกส่วนงานไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รายผลิตสินค้าจนไปถึงระบบฝ่ายขายระบบบัญชีทำให้เราสามารถ track งานได้อย่าง real time ครับว่าตอนนี้งานอยู่ที่ไหนเริ่มทำกี่โมงเสร็จกี่โมงเก็บต้นทุนได้อย่าง real time รู้ว่าของอยู่ที่ไหนทันทีนะครับเราจะได้รู้ว่าตอนนี้ต้นทุนเป็นอย่างไรก็มีการบริหารจัดการเรื่อง yield management ในแง่ของว่ากำลังผลิตเราตอนนี้อยู่เท่าไหร่ utilization ratio เป็นเท่าไหร่ถ้าน้อยเราก็สามารถแข่งขันราคาได้ประมาณนึงถ้าเราเต็มแล้วเราก็จะไม่แข่งขันราคาเราก็จะ maintain ให้ margin อยู่ใน margin ที่ดีเป็นการ boost ตัว BE ของเราที่ทำได้ค่อนข้างดีขยายทุกปีมาเรื่อยๆจนเต็มตรงนี้10ไร่ก็ไปขยายที่เฟส2 6ไร่ตอนแรกเหลืออีกประมาณที่ประมาณไร่ครึ่งแล้วก็มีที่ใหม่เฟส3ที่เราจะไปก่อตั้งตัว innovation แข่งขันก็รอพื้นที่รอทำไปแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ลงทุนเครื่องจักรแล้วก็มีการปรับปรุงกระบวนการผลิตมีการยกระดับอุตสาหกรรมขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อมาก็ launch เรื่องแบรนด์ KJL อย่างชัดเจน Market Transformation ทำให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์กว้างขึ้นครับจนไปถึงการเพิ่มบริการ KJL Now นะครับสั่งด่วนได้เร็วสั่งเช้าได้บ่ายที่ทำให้ KJL มีแข็งแรงแล้วก็มีความเชื่อมั่นจากลูกค้า vision เรานะครับก็คือ to be a master and leading innovative total solution for metal and mechanical engineering in global sustainable คือเราเป็นผู้นำในการผลิตและจำหน่ายตู้ไฟรางเดินสายไฟระบบไฟฟ้าแล้วก็งานโลหะแผ่นแปรรูปผลิตพิเศษแบบครบวงจรที่เติบโตสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในระดับโลกในแง่ของเรื่อง share value เราใช้คำว่า better together เติบโตไปด้วยกันว่าจะเป็น stakeholder ทั้งหมดสร้างคุณค่าร่วมกันไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าเราทาง KJL Network เครือข่ายร้านค้าไฟฟ้าช่างไฟวิศวกรไฟฟ้ารวมถึงพนักงานแง่ของ Global Sustainable Goal นะครับต้นเทรนที่เราไล่มานะครับกลับมาเรื่องของความยั่งยืนก็คือ megatrend ใหญ่คือการเปลี่ยนผ่านพลังงานฟอสซิลมาสู่พลังงานไฟฟ้าซึ่งเป็น megatrend ที่เหมาะกับพวกเราแล้วก็ช่วยให้เราอยู่ใน megatrend ที่ชัดเจนไฟฟ้ามีแต่ใช้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นระบบ Automation Industry 4.0 ระบบ Data ต่างๆสิ่งที่เราทำให้เราสามารถใช้วัตถุดิบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพลดการทิ้งเศษเหล็กให้มากที่สุดเศษเหล็กมีโครงเหล็กก็เอาไปตัดเหล็กใช้ใหม่ไปทำชิ้นส่วนเล็กๆอย่างเช่นบานพับตู้ครับอุปกรณ์รางนะครับที่เราไม่ต้องสั่งเข้ามาเราก็ใช้เหล็กนี้คนแทบจะไม่เหลือในส่วนของการวางโปรแกรมก็ใช้ลักษณะที่ว่าเป็น AI ผสมกับคนนะครับในการช่วยวางให้เต็มพื้นที่ให้มากที่สุดในเปอร์เซ็นต์ที่เรา target กันตลอดเวลาแล้วก็ติดตามใกล้ชิดทำให้สุดท้ายออกมาเนี่ยทำให้ต้นทุนเรามีบริหารจัดการที่ดีเป็นอย่างมากเพราะว่าเราใช้เรื่องของ Data ในการขับเคลื่อนองค์กร65 1,021 ล้านนะครับเติบโต 21% กำไรขั้นต้น 292 นะครับเติบโต 36% EBITDA เรา 220 เติบโต 30% ที่สุดนะครับกำไรสุทธิ 131 ล้านเติบโต 39.97% อัตรากำไรขั้นต้นนะที่อยู่ที่ 8.62 Net Profit Margin อยู่ที่ 12.8 ROA อันนี้ average after IPO นะครับก็เอสเข้ามาค่อนข้างเยอะจากเรื่องของเรื่อง IPO นะครับ 14.25% ROE คือ 3.3% สินทรัพย์ก็เพิ่มขึ้นมาที่ 4,549 ส่วนของผู้ถือหุ้นก็ส่วนก็จาก IPO ก็ 576 ล้าน ตอนนี้ DE ratio เราก็ลงมาแล้ว 0.95 ก็เป็นเครื่องยืนยันในฐานะการเงินที่แข็งแกร่งพร้อมที่จะลงทุนขายนะสัดส่วนก็จะใกล้เคียงกันนะครับตลอด 3 ปีที่ผ่านมาอันดับหนึ่งยังเป็นสินค้าแบรนด์ KJL นะครับสินค้ามาตรฐานจะต้องส่งสั่งด่วนได้เร็วนะครับ700 ล้านนะครับประมาณ 68% ก็เพิ่มขึ้น 32% จากปีที่แล้วนะครับการสั่งผลิต 242 ล้าน เป็นสัดส่วน 23% โต 17% งานไฟฟ้า 4.7 ล้าน เป็นสัดส่วน 1.44% ส่วนงาน metal ก็จะเป็น 25 ล้านสัดส่วน 2.4% metal ปี 64 เรามีออเดอร์พิเศษจากงานในราชการบางส่วนที่ทำอย่างต่อเนื่องรวม 1,021 ล้านเติบโต 21.62% แผนธุรกิจเรียกว่า KJL Double Growth Strategy ใน 5 ปีข้างหน้าคอนเซ็ปต์เรา KJL Everywhere เราอยู่ทุกที่ที่มีไฟฟ้า การผลิตการใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมาจากผลิตจำหน่ายก็ใช้ผลิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงงานโรงไฟฟ้า EGAT การไฟฟ้าฝ่ายผลิตโรงไฟฟ้าต่างๆจำหน่ายไฟก็จะเป็นการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงส่วนใช้ไฟก็จะมีด้านล่างตั้งแต่ระดับเมกะโปรเจกต์หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานจนถึงระดับอุตสาหกรรมหรือ Industry Use ไปถึงระดับใช้งานตามบ้านค่อนข้างกว้างตั้งแต่ระดับ Infrastructure เดินทางต่างๆบินรถไฟฟ้าการขนส่งทางรางท่าเรือ
ในวันที่เรียบง่ายของคุณ ขับเคลื่อนด้วยอะไร ความรัก การเรียนรู้ หน้าที่ การเดินทาง การแข่งขัน
ไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งในตู้
ในทุกรายละเอียดของชีวิตคุณ
IT and Communication งานพวกการสื่อสารตู้ 3G 4G 5G จนไปถึง Data Center Commerce and Service โรงแรมห้างสรรพสินค้าอาคารออฟฟิศอาคารราชการต่างๆ Industrial Factory ก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานชิ้นส่วนยานยนต์โรงงานชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็โรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทย
เราเชื่อมโยงพลังงานไฟฟ้ามาสู่ อย่างปลอดภัยเพื่อขับเคลื่อนโลกของคุณ ไปข้างหน้า KJL ผู้นำนวัตกรรมตู้ไฟรางไฟขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าเพื่ออนาคตคุณ
FDI ปีนี้ก็น่าจะสูงสุดหลังโควิดนะครับเราจะมีไทยประมาณ600,000 ล้านแล้วก็อุตสาหกรรมการเกษตรเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันเพราะว่าอุตสาหกรรมเกษตรก็มีตั้งแต่ระดับการแปรรูปที่เป็นอุตสาหกรรมก็จะเป็นโรงสีข้าวโรงงานน้ำตาลไปถึงระดับ farming ที่ใช้กันจะเป็นตู้ปั๊มน้ำที่ขายกันทั่วประเทศถ้าบอกไปก็ขายดีมากเพราะว่าขายกันทุก
ในปี 2531 เราเริ่มจากโรงงานเล็กๆในห้องแถวขนาด 2 คูหาโดยผลิตบล็อกปล่องไฟคือบล็อก ตู้ไฟเป็นหลักจนมาถึงปี
season น้ำท่วมก็ต้องปั๊มน้ำน้ำแล้งก็ต้องปั๊มน้ำปั๊มบาดาลขึ้นมาสรุปว่าขายทุกหน้าตู้ smart farming ที่มีอุปกรณ์ชี้วัดตัวมิเตอร์ต่างๆต้องมีตู้ไว้ป้องกันอุปกรณ์พวกนี้ยิ่ง smart farming มาตู้ไฟตู้
2539 เราจึงได้ก่อตั้งบริษัทกิจเจริญเอนจิเนียริ่งอิเล็กทริกจำกัดขึ้นมาและย้ายไปที่สมุทรสาครเพื่อขยายกำลังการผลิต จึงเป็นที่มา ของโรงงานเครื่องจักรระบบคอมพิวเตอร์จากญี่ปุ่น
control ก็ยิ่งใช้เยอะขึ้นแล้วก็ medical and healthcare โรงพยาบาลรถพยาบาลที่เราทำอยู่ชิ้นส่วนเครื่องมือแพทย์สุดท้ายจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์คอนโดอพาร์ตเมนต์บ้านเรือน
ยี่ห้อฮามาดะเพื่อมาเพิ่มศักยภาพในการผลิตสินค้าเพราะเครื่องจักรที่ดีที่สุดจะทำให้เราสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้ดียิ่งขึ้น
EV charger ที่อยู่ตามเราเป็นรากฐานที่สำคัญให้กับระบบไฟฟ้าแล้วก็อุตสาหกรรมที่หลากหลายและก็กว้างมากๆไปสัมผัส
สม่ำเสมอรวดเร็ว ตรงเวลา และเพียงพอต่อความต้องการของตลาดที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง
เราใช้หลักการในการทำธุรกิจอย่างซื่อสัตย์
กับชีวิตประจำวันของผู้คนทุกคนความเร็วงานด่วนอะไรมาผู้เร่งเร่งอยากได้เร็วทุกครั้งที่ cycle ไหนดีแล้วเร็วแล้วด่วนใครก็เลยพร้อมตรงนั้นจะได้งานทุก cycle ที่มันดีเสมอก็จะงานก็จะ
จริงใจตรงไปตรงมา จึงได้รับความเชื่อถือและไว้วางใจจากลูกค้าเสมอมาประสบการณ์กว่า 30 ปี ทำให้เรามีความเชี่ยวชาญและเป็นผู้นำด้านสินค้าตู้ไฟรางไฟมาโดยตลอดครับ
พิสูจน์มาแล้วในทุกวิกฤตวิกฤตก็มีโอกาสในที่ผ่านมาช่วงโควิดโรงพยาบาลก็เร่งโรงงานก็โรงงานถุงมือยางหรือโรงงานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาใช้กันทั้งแมสทั้งยาฆ่าเชื้ออะไรก็แล้วแต่ก็เร่ง
จากการเป็นผู้ผลิตรายย่อย สู่โรงงานอุตสาหกรรม ในฐานะผู้นำนวัตกรรม ด้านการผลิตตู้ไฟรางไฟ
ขยาย ลายก็ต้องใช้ไฟฟ้ามันก็เป็นบ่งบอกว่าเวลาอุตสาหกรรมเราหลากหลายเนี่ยมันจะช่วยให้เราเผชิญทุกวิกฤตพร้อมสำหรับความร่วมงาน
ระบบไฟฟ้าและชิ้นส่วนงานโลหะแผ่นแปรรูปสั่งผลิตพิเศษแบบครบวงจร ที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์กว่า 3 ทศวรรษ
แล้วปีนี้มองไปข้างหน้าเนี่ยโดยรวมก็ง่ายๆ FDI ปีนี้ก็สูงสุดเป็นประวัติการหลัก
เราผสมผสานความพิถีพิถันของทีมงานที่มีฝีมือเข้ากับนวัตกรรม
แสนล้านที่เตรียมมาลงทุนในประเทศไทย โดยเฉพาะ EEC การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของราชการนะครับก็อนุมัติเข้ามา
และเทคโนโลยีที่ทันสมัย คิดค้น พัฒนา ต่อยอด
น่าจะประมาณ
สร้างสรรค์
แสนล้านที่อยู่ใน pipeline โดยสรุป KJL Double Growth Strategy ใน 5 ปีข้างหน้ามี4 เรื่องใหญ่ๆที่เป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดเด่นเรา KJL Brand KJL Now นะครับสั่งด่วนได้เร็วจากความไฟฟ้า KJL Network ก็คือเครือข่ายร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วประเทศรวมถึงเครือข่ายช่างไฟเราเรียกรวมพลคนไฟฟ้าไฟวิศวกรไฟฟ้าที่เราจะลองขึ้นไปในปีนี้นะครับ
จนถือกำเนิดเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ KJL อันได้แก่ ตู้ไฟ สวิชบอร์ด รางเดินสายไฟ ตู้สั่งผลิต
KJL
ตู้ไวริ่งไฟฟ้า
Innovation Master นะครับหรือว่าผู้นำนวัตกรรมแล้วก็การผลิตที่สูงที่สุดก็เร็วที่สุด KJL Brand อยู่ตรงกลางคอหลักเลยนะครับแบรนด์สินค้า
และชิ้น ส่วนโลหะสั่งผลิต
KJL เป็นแบรนด์ที่มีแบรนด์ที่รู้จักในตลาดสื่อสารง่ายๆ KJL Now บริการที่ดี KJL Network ก็คือเครือข่ายที่เรากว้างมากยิ่งเครือข่ายเรากว้างยิ่งอุตสาหกรรม
ที่ KJL เรายืดหยุ่นให้ กับทุกๆความต้องการเรา สามารถปรับเปลี่ยนออกแบบสร้างสรรค์พัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ในทุกๆรูปแบบ
กว้างมากๆยิ่งเครือข่ายเราก็ต้องกว้างเหมือนกัน
สี วัสดุ
เพราะว่าเราต้องรองรับอุตสาหกรรมไฟฟ้าทุกจุด
ขนาด รูปร่าง
KJL Innovation Master คือพื้นฐานรากฐานที่สนับสนุนทุกงาน
ตามความ ต้องการของลูกค้าอย่างเป็นระบบ ถอดแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ขึ้นไปโดยเฉพาะเรื่องของการผลิตการควบคุมต้นทุนการบริหารจัดการผู้มีประสิทธิภาพ KJL Brand เราจะออกใน product ปีนี้นะในยังอุตสาหกรรมที่มีการเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเรื่องของสินค้าที่อยู่ในพลังงานทดแทน solar roof ต่างๆเรื่องของระบบไฟฟ้าผสมผสานกับระบบ
และทีมงานที่มากด้วยประสบการณ์ ทำให้สินค้าภายใต้ แบรนด์ KJL มีความหลากหลายสวยงามโดดเด่นสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้กับผู้ใช้งานได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราล้ำหน้าด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีชั้นแนวหน้าในระดับสากล
IoT ในการที่ทำให้ต่างๆ เป็น smart มากขึ้นไม่ว่าจะเป็น smart farming smart home นะครับ
โดยเฉพาะระบบการผลิตที่ทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่น
เรื่องของ EV จะเป็น EV Charging Solution แต่เราจะเจาะไปที่ตาม
ควบคู่ไปกับการทำงานของซอฟต์แวร์ที่บริหารจัดการทรัพยากรต่างๆทั้งในด้านวัตถุดิบ
รากมากขึ้นเรื่องของ DC ทุกคนส่วนใหญ่ก็จะไปแข่งกันไปสู้ฉาบเราอยู่ข้างล่างทำให้ทุกคนเนี่ย เราที่ไป
เครื่องจักร
ใน Data Center เป็นสินค้าใหม่ที่ออก
และกำลังคน
เพิ่มเติมด้วยเช่นจะออกมาในปีนี้นะแรกน่าจะเป็นสำหรับ solar roof launch ใน 1 มีนานี้นะ
เราใส่ใจในทุกรายละเอียด ทำให้สินค้าของ KJL มีความแม่นยำ
KJL Brand Extension สินค้าที่เราผลิตเองเรามีออกตัว
แข็งแรง
Huawei รุ่น 5K เหล็กที่บางลงแต่เจาะตลาดราคาแข่งขันเพื่อเป็นการ fill up capacity ที่เราเหลืออยู่ในการผลิตเพื่อลดต้นทุนให้สูงที่สุดเพื่อให้เกิดการแข่งขันก็เก็บตลาดที่สุดว่าช่วงที่ผ่านมาราคาโลหะ
พิถีพิถัน ทนทาน แตกต่าง สร้างสรรค์ รองรับในทุกสภาวะ ถูกต้อง
มีราคาปรับตัวสูงขึ้นนะครับเราก็มีการปรับราคาขายตัวหลักแล้วก็ออกตัวใหม่ออกมาเพื่อป้องกันการแข่งขันของตลาดที่
ปลอดภัย อย่างมีคุณภาพ และเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด
Auto Wiring ลักษณะคอนเซ็ปต์เป็น mass customization ลด lead time จาก 2 สัปดาห์ให้เหลือ
เราฉับไวรวดเร็วตรงต่อเวลาด้วยสายพานการผลิตและหุ่นยนต์อัตโนมัติที่ทำงานตลอด 24ชั่วโมงทำให้ KJL ผลิตสินค้าในทุกๆสายการผลิตได้อย่างต่อเนื่องทั้งในส่วนของสินค้าที่เป็นชิ้นส่วน
1-2 วันโดยมีการให้เลือกอยู่ใน วงจำกัดเรื่องเมนูเลือกแค่นี้พอ ไม่ต้อง customize เต็มที่แล้วก็ไม่ standard เกินไปให้มีความยืดหยุ่นแต่ว่า การตอบสนองให้ลง ระดับ 2-3วันก็มีเรื่องของ cable tray รุ่นเป็นลักษณะเครื่องจักรที่เข้ามาเพิ่มปีนี้เองเราก็จะไม่อยู่แค่สิ่งที่เราผลิตมีบางส่วนที่เรา outsource ด้วยแต่เราแข็งแรงอยู่แล้วเรา outsource ไปใช้ material ใหม่ๆที่สุดท้ายก็คือเป็นแบรนด์เราเองเราขายเองแต่เราจ้างคนทำ
ขนาดเล็กไปจนถึงตู้ไฟฟ้าที่มีระบบอันซับซ้อน รวมไปถึงบริการ KJL Now สต็อกสินค้าพร้อมส่งสั่งด่วนได้เร็วสั่งเช้าได้บ่ายถึงมือลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องตรงต่อเวลา
เพื่อไม่ต้องรอเรื่องของการ
ความเชื่อมั่นที่ KJL ได้รับมาตลอดกว่า 3 ทศวรรษที่เราคงไว้ซึ่งมาตรฐานคุณค่าที่ส่งมอบให้กับลูกค้าทำให้เราได้รับความไว้วางใจรวมถึงการบริการและบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า
material ใหม่ๆเรื่องของสินค้านะครับเข้าไปในร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าที่สินค้าที่เราทำอะไรเราทำได้เราทำไม่จำเป็นต้องผลิต KJL แข่ง เลยถึงการ trading อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายความสุข แล้วก็เป็นแผนการอนาคต ก็เรื่อง partnership มีการ partnership กับ
ตั้งแต่ตัวแทนจำหน่าย
Schneider Electric และ
ผู้รับเหมาไฟฟ้า
license partner มาในเทคโนโลยีหลายเรื่องนะการลงทุนเราประเมินอย่างละเอียดมากๆ
ร้านค้าจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปและลูกค้าผู้ใช้งานระดับองค์กร
feasibility study ก็ส่วนได้ทำที่ conservative มากๆแต่ว่าตัวเลขค่อนข้างจะดีอยู่โดยสรุปนะ
อีกทั้งยังมีตัวแทนจำหน่ายครอบคลุมทั่วประเทศ
A1 A2 A3 ลูกค้าเราร้านไฟฟ้าช่างไฟที่ผ่านมา 10ปีเรา push ไปก็คืออยากให้ลูกค้าของเราถ้าแบรนด์รู้จักเชียร์ของเรา
ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปีที่หลอมรวมเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ากับทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญระดับสูง
เปลี่ยนพฤติกรรมจากตู้ช่างไฟนะครับเดินไปที่ร้านไฟฟ้าบอกว่าสั่งตู้ไฟหนึ่งใบของร้านเขาก็เชียร์เขา KJL ไปสิใช้ดีอย่างนี้อย่างนู้นนะพฤติกรรมใหม่ที่เราต้องการก็คือช่างไฟที่ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าดูนะครับตู้ไฟ KJL เลยถ้าร้านไหนไม่มีก็จะกลับมาซื้อเราเพื่อการปู
รวมถึงการให้ความสำคัญในการส่งมอบคุณค่าไปยังลูกค้าทุกๆวันทำให้เราสามารถพัฒนาทั้งด้านสินค้าและการให้บริการของ KJL ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในด้านคุณภาพความปลอดภัย ง่ายต่อการติดตั้งสินค้าครบจบงานไว สั่งด่วนได้เลยสะดวกสบาย
ในการสร้างให้เป็นที่รู้จักที่รักแล้วก็ที่สร้าง loyalty ให้กับไฟแล้วก็ผู้ใช้ไฟฟ้าหมดเป็น layout นะครับที่ให้เห็นว่าเรามีพื้นที่โรงงานหรือพื้นที่การผลิตทั้งหมด3 เฟสเฟสที่1ก็คือปัจจุบันตรงนี้ที่ประมาณ10ไร่มีขนาด
เชื่อมั่นและไว้วางใจได้ได้มาตรฐานสากล จนเรา ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ในอุตสาหกรรมไฟฟ้าชั้นนำระดับโลกในการผลิตและพัฒนาสินค้าเพื่อตอบโจทย์ตลาดให้ดียิ่งขึ้น
KJL ยังได้รับความไว้วางใจจากบริษัท Schneider Electric ผู้ผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าชั้นนำระดับโลกจากประเทศฝรั่งเศสมอบลิขสิทธิ์เพื่อผลิตและจำหน่ายสินค้า
โรงงานประมาณ 8,000 ตารางเมตรสินค้าประมาณ 2,200 ตารางเมตรแต่เราก็ไปขยายที่เฟส 2ก็สร้างโรงงานไป 3,000 ตารางเมตรนะครับแบรนด์ 600 ก็มีการก่อสร้างนะครับถ้าทุกท่านขับรถเมื่อกี้เข้ามาฝั่งเลี้ยวซ้ายขวามือนะครับที่กำลังสถานรอกันอยู่นะครับจริงๆด้านในเสร็จแล้วเราจะลงทุนเครื่องจักรเพิ่มเติมไฟฟ้าเป็นพื้นที่แล้วนะครับเป็นของ
ตู้สวิตช์บอร์ดไฟฟ้ารุ่น Prisma IPM ที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานการออกแบบตู้ควบคุมไฟฟ้าแรงดันต่ำหรือ IEC 61439 และเครื่องหมายที่การันตีความมีมาตรฐานในภาคอุตสาหกรรม
บริษัทเราจะลงทุนตัว Innovation Campus ที่ 3,000 ตารางเมตรในพื้นที่นี้เองอย่างที่บอกไปมันก็มีมัลติฟังก์ชัน
ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานมอก
มันมีร้านผลิตบางส่วนแล้วก็เป็นการเปิดตลาดบริการใหม่ๆที่ออกสู่เราขยายจาก 20 ล้านชิ้นนะครับเป็น 30 ล้านชิ้นภายในสิ้นปีนี้ก็ 40 ล้านชิ้นภายใน 2025 โซลาร์รูฟเรามีการดำเนินการสั่งออเดอร์ไปแล้วนะจะติดตั้งระหว่างไตรมาส
IEC และ ISO 9001 ทั้งระบบ KJL ยังสามารถพัฒนาต่อยอดได้อย่างหลากหลายในทุกมิติอุตสาหกรรม ได้แก่อุตสาหกรรมการผลิต
1 ไตรมาส 2 ปีนี้ทำให้โซลาร์รูฟเองก็ลงทุนประมาณ 25 ล้านบาทนะครับเป็น
อุตสาหกรรมการเกษตรเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ที่ 900 กว่ากิโลวัตต์ต่อ1เมก
พลังงานและสาธารณูปโภค โครงสร้างพื้นฐานและการเดินทางอสังหาริมทรัพย์อุตสาหกรรมการแพทย์พาณิชยกรรมและการบริการ
27ค่าไฟ ตอนนี้เป็นไปได้ก็จะเร็วขึ้นกว่านี้ค่าไฟขึ้น Innovation Campus นะครับหรือว่าทีมมันมี multi-function ผสมผสานอยู่ในนี้นะการสร้างการเติบโตในรูปแบบใหม่ของ
อาทิตู้อัตโนมัติ ตลอดจนชิ้นส่วนเฉพาะที่ต้องการความแม่นยำสูงเพื่อก้าวไปสู่อนาคตของโลกแห่งพลังงานไฟฟ้าและการเชื่อมต่อที่ดียิ่งขึ้น
KJL ตลอด 30 ที่ผ่านปีที่ผ่านมาคือผู้ผลิตแต่หลังจากนี้มันจะไม่ใช่แค่ผู้ผลิตมันคือการพัฒนาบริการทำให้ครบวงจรเป็น total solution มากขึ้นเป็นการต่อยอดให้เติบโตในเรื่องของ S curve ความคิดสร้างสรรค์นวัตกร
สินค้าแบรนด์ KJL ของเรา อยู่ในทุกๆที่ที่มีไฟฟ้าตั้งแต่ระดับอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐาน อาคารค้าบ้านเรือน ส่งผลให้ผลประกอบการของ
เทคโนโลยี
KJL เติบโตอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดสอดรับกับ
ที่ทำให้พวกเราเติบโตไป
กำลังการผลิตที่สูงถึง
อย่างชัดเจนในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตอย่างเดียวแต่ว่าคือการทำให้ครบวงจรเป็น power solution สุดท้ายก็คือการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมอย่างแท้จริงโดยสรุป
20ล้านชิ้นต่อปีซึ่งเราพร้อมที่จะขยายโรงงานเพิ่มกำลังการผลิตให้ดียิ่งขึ้น รองรับการเจริญเติบโตของ โลกพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคตที่มีแนวโน้ม ในการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมาก
Key Target Revenue Growth ประมาณ
ขึ้น
ยุคสมัยที่ทรัพยากรควรถูกใช้อย่างรู้คุณค่าในทุกสายการผลิตของ KJL แผ่นเหล็กอันเป็นวัตถุดิบหลักจะถูกจัดสรรพื้นที่และนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อให้เหลือเศษวัสดุน้อย
10-15% ต่อปี แล้วก็ Profit Margin อยู่ที่ 8-30% นะ Net Profit Margin ก็ maintain อยู่ในที่เราทำได้ 4% แล้วก็สร้าง Network นะครับเรื่องของ B2B 2C นะครับ dealer จาก 400 เป็น 800 ล้านค้า Segment Tier 3 ช่างไฟวิศวกรไฟฟ้า
ที่สุดในกระบวนการพ่นสี ผงสีที่เป็นส่วนเกินจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ระบบควบคุมคุณภาพน้ำเพื่อไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงการใช้พลังงานทางเลือก
5,000 คน ภายในปีนี้แล้วก็ Innovation ตัวขยาย Capacity นะ 20เป็น 30 ล้านชิ้นภายในสิ้นปีนี้นะครับ ก็คือไตรมาส 1 22 ล้านชิ้นไตรมาส 2 25ล้านชิ้นแล้วก็ไตรมาส 4 30 ล้านชิ้นอัตราการใช้เครื่องจักรนะครับ 70-80% Return on Fixed Asset อยู่ที่ 30% ขึ้นไปเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนเราก็ participate ในเรื่องของ ESG นะ SDG Goal แล้วก็ CG Report ปีนี้ก็ตั้งเป้าก็คือเกิน 3ดาวขึ้นไป
ถึงแม้ว่าเราจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่เรายังมุ่งเน้นที่การพัฒนาทรัพยากรบุคคลอันเป็น หัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจของเราการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องพัฒนาทักษะด้านงานฝีมือ และความคิดสร้างสรรค์ ตลอดจนการมีสวัสดิการคุณภาพชีวิตและสภาพแวดล้อมที่ดีเพื่อพัฒนาไปสู่บุคลากรที่มีฝีมือในระดับสูงอันส่งผลไปยังคุณภาพและยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของ
วาง roadmap ไปสู่ดัชนีความยั่งยืนนะครับในไทยแล้วก็ KJL Challenge ต่อไป 5 ปีก็เติบโตเฉลี่ยปีละ 10-15% นะ Net Profit Margin อยู่
KJL ให้ดียิ่งขึ้น
5% เราจะ double sale แล้วก็ double net profit ภายในปี 2027 นะครับ
ภายใต้การบริหารงานที่มีประสิทธิภาพสามารถสร้างผลประกอบการให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องทันยุคทันสมัยอย่างมีวิสัยทัศน์แปรเปลี่ยนปรับปรุงให้เข้ากับสถานการณ์โลกในยุคปัจจุบันชัดเจน
ก็จะ เท่า PE อยู่ระหว่าง 0.8 ถึง 1.2 นะครับแต่ก็ยัง allow ให้ maximum ได้ 1.5 ถ้ามีโอกาสเข้ามาในอนาคต นะครับ Current Ratio มากกว่า 1.5 นะครับ DSCR มากกว่า 2 Network จะเป็น 1,200 ร้านค้าใน
โปร่งใสตรวจสอบได้อย่างมีธรรมาภิบาล
2025 15,000 คน แล้วก็ Capacity เพิ่มจาก 20 เป็น 40 ล้านชิ้นใน
อันประกอบไปด้วย คณะกรรมการบริษัท
2025 แล้วก็ Innovation Campus ก็จะสร้างเสร็จภายในปี
คณะกรรมการตรวจสอบคณะกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงและคณะกรรมการบริหาร
2025 นะครับ ในการสร้าง Experience ใหม่ๆให้กับแบรนด์เรานะครับในการสร้างเครือข่ายให้มากขึ้นตลาดใหม่ไปสู่อุตสาหกรรมงานบริการ
ตลอดการพัฒนาของ KJL
service ต่างๆ Industry ทุกอย่างไปสู่ PSS ให้ได้ก็เซ็ตระบบใน 5ปีเราก็จะ challenge อันนี้นะ
เรามุ่งเน้นที่การพัฒนาเทคโนโลยี แต่ที่ขาดไม่ได้คือการพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพทั้งในด้านการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์
คือเราจะผลักดัน KPI ไปสู่ SAFE ให้ได้นะครับภายใน
เราจึงมีแผนในการลงทุน KJL Innovation Campus
5 ปีนะเรามีจุดแข็งแล้วก็มีกลยุทธ์สี่เรื่องนะ KJL Brand นะครับแบรนด์ KJL ที่แข็งแรงและเติบโตต่อเนื่อง
หรือ KIN ที่มีพื้นที่ครบทุกบริบท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมพื้นที่ R&D
KJL Now โหลดได้เร็วสั่งเช้าได้บ่ายเร็วที่สุดในตลาดบริการนี้ไม่มีใครตามได้ยากมากที่จะ
เพื่อวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ พื้นที่ Metal Design Lab เพื่อผลิตชิ้นงาน prototype ทดสอบเพื่อต่อยอดไปสู่การผลิตจริง
ได้เราจะฉีกขึ้นไปอีกนะครับให้ตามยาก KJL Network เป็น
พื้นที่ Co-creation Workshop Space
โมเดลธุรกิจที่ไม่มีใครทำไม่มีใครคิดจะตามเพราะไม่มีใครทำ
เพื่อพัฒนาสินค้าร่วมกันกับบุคคลภายนอก
ไม่ได้เพราะสุดท้ายคู่แข่งเรามาทำยังไงครับ
พื้นที่ KJL Electrical Experience Hub and Showcase
ไปขาย ลูกค้าปลายทาง